Gold spot ถูกเทหลังทำ all time high ที่ 3,580 ดอลลาร์ เช้านี้พักฐานลงทดสอบ 3,510 ดอลลาร์ ทองไทยแกว่งตัวแรงลงแตะ 53,750 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้พฤหัสบดีที่ 4 กันยายนนะครับ ราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวผันผวนรุนแรงนะครับ แนวโน้มขาขึ้นยังคงอยู่ แต่ว่าการพักตัวรอบนี้ต้องรอดูว่าจะลึกแล้วก็นานขนาดไหนนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการมาของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ เช้านี้เคลื่อนไหวผันผวนหนักมากเลยนะครับ แค่ชั่วโมงแรกสมาคมค้าทองคำประกาศปรับราคาขึ้นลงไปแล้ว 9 ครั้งโดยรวมลงมา 300 บาทนะครับทำให้ราคาล่าสุดณเวลา 10.30 น.ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 53,750 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 53,650 บาท ขายที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 54,550 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 52,574 บาท 88 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 32.30 บาทต่อดอลลาร์ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองในประเทศยังคงอยู่ขาขึ้นตามราคาทองคำโลกนะครับ แนะนำเข้าซื้อสะสมที่ระดับ 54,100 แล้วก็ 53,800 บาท ตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับ 53,800 บาท และขายทำกำไรหากราคาทดสอบแนวต้านที่ 54,500 แล้วก็ 54,700 บาท ส่วนภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เมื่อวานนี้บวกเพิ่มมาอีก 27 ดอลลาร์ ขึ้นไปทำ all time high ที่ 3,578 ดอลลาร์นะครับ จากนั้นราคาได้มีการทิ้งตัวลงแรง แล้วก็ยังย่อตัวจนถึงช่วงเช้าวันนี้นะครับ ล่าสุดได้ไปลงทดสอบแถว 3,510 ดอลลาร์นะครับ ต้องรอดูว่ารอบนี้จะพักตัวลงลึกขนาดไหน แล้วก็กินเวลานานแค่ไหนนะครับ เรามาดูปัจจัยหนุนราคา gold spot ก่อนเลยครับ ยังมาจากการอ่อนค่าของดอลลาร์นะครับ เมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลขตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่เดือนกันยายนนะครับ ซึ่งออกมาน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์มากนะครับ ลงไปสู่ระดับ 7,181,000 ตำแหน่งนะครับ ต่ำสุดตั้งแต่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ เมื่อตลาดแรงงานชะลอตัวยิ่งทำให้นักทุนเพิ่มหนักว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุม FOMC วันที่ 16 และ 17 กันยายนนี้เพิ่มเป็น 98% แล้วนะครับ จากก่อนหน้าอยู่ที่ 92% นะครับ และยังมีอีกประเด็นที่ต้องติดตามนะครับ ก็คือสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าพันธบัตรทั่วโลกกำลังเผชิญแรงเทขายอย่างหนักนะครับ จนทำให้ยิวสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากตลาดมีความกังวลเกี่ยวกับวินัยทางการคลัง และก็การใช้จ่ายของภาครัฐที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ โดย bond yield สหรัฐ สหราชอาณาจักร และก็ญี่ปุ่นอายุ 30 ปีกำลังเข้าใกล้ระดับ 5% 5.75% แล้วก็ 3.3% ตามลำดับนะครับซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 20 ปีนะครับส่วนประเด็นเศรษฐกิจสำคัญที่ต้องติดตามวันนี้นะครับสหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนเดือนสิงหาคมจาก ADP นะครับคาดว่าจะลงเหลือ 71,000 รายนะครับจากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ 104,000 รายนะครับตรงนี้ต้องจับตาใกล้ชิดนะครับตัวเลขแรงงานสหรัฐไม่ดีเลยนะครับขณะที่จำนวนผู้ขอยื่นรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ครั้งแรกเนี่ยคาดว่าจะทรงตัวที่ 229,000 รายนะครับนอกจากนั้นยังมีตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการเดือนสิงหาคมคาดว่าจะทรงตัวที่ 55.4 แล้วก็ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคบริการเดือนสิงหาคมจาก ISM คาดว่าจะเพิ่มขึ้นแตะ 50.5 จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ 50.1 นะครับแล้วมาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold Bullion มองว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot ขึ้นทดสอบเป้าหมายที่คาดการณ์นะครับที่ระดับ 3,579 ดอลลาร์แล้วก็เริ่มมีสัญญาณการตึงตัวของ indicator บางตัวนะครับจนทำให้เกิดแรง take profit ลงมาต่อเนื่องแม้ว่าจะยังไม่พบสัญญาณการกลับตัวในแท่งเทียนขณะนี้ก็ตามนะครับแต่ต้องเฝ้าสังเกตอาการของราคาในช่วงปลายสัปดาห์นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับโดยข่าวล่าสุดที่ยังหนุนทองคำในเชิงบวกก็คือคุณคริสโตเฟอร์เลอร์ผู้การเฟดกล่าวว่าเฟดควรลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนและก็ควรเริ่มลดในเดือนถัดๆไปด้วยนะครับแต่ก็ยังมีกรรมการเฟดบางท่านเช่นลาฟาเอลบอสติกกล่าวว่าเฟดควรลดดอกเบี้ยเพียงครั้งเดียวในปีนี้นะครับแต่ว่าคืนนี้ยังคงต้องติดตามการยื่นเอกสารของรัฐบาลต่อศาลเพื่อพิจารณาคดีลิซ่าคุกต่อนะครับหากมีการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนแปลงอาจส่งผลกระทบต่อราคาทองคำได้ก็ต้องระมัดระวังนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัว open long นะครับพิจารณาตามแนวรับ 3,543 3,533 แล้วก็ 3,512 ดอลลาร์เคร่งครัด stop loss ที่ 3,525 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,567 3,585 แล้วก็ 3,598 ดอลลาร์นะครับด้าน YLG มองว่าวันนี้ราคา gold spot ทะยานทำ higher low ต่อเนื่องนะครับแต่อยู่ในภาวะ overbought ทั้งใน time frame 4 ชั่วโมงแล้วก็ time frame day นะครับพร้อมเกิดdivergence ระหว่างราคากับ volume ทำให้เผชิญกับแรงขายทำกำไรแล้วก็แรงขายทั้งที่นะครับอย่างไรก็ดีวันนี้หากราคาไม่หลุด 3,540 ดอลลาร์ยังมองปรับขึ้นต่อนะครับแต่หากหลุดลงไปจะมีการพักตัวทีละครึ่งโดยมีแนวรับถัดไปที่ 3,519 ถึง 3,508 ดอลลาร์นะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง YLG แนะนำว่าคนที่ซื้อมาแล้วก็ให้แบ่งขายทางไรนะครับหากราคาไม่ผ่าน 3,565 ถึง 3,580 ดอลลาร์พร้อมขยับ trailing stop มาที่ 3,541 ดอลลาร์เพื่อล็อกกำไรนะครับการเข้าซื้อใหม่รอหากราคาไม่หลุด 3,519 ดอลลาร์นะครับหากหลุดให้ชะลอไปซื้อที่ 3,508 ถึง 3,481 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด 3,481 ดอลลาร์ขณะที่อินเตอร์โกมองว่า indicator RSI ได้เกิดสัญญา overbought นะครับให้ระวังการปรับฐานลึกนะครับทางนี้อินเตอร์โกให้แนวรับที่ 3,520 หรือว่าราคาทองคำไทยอยู่ที่ 53,900 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,580 ดอลลาร์หรือว่า 54,400 บาทนะครับปิดท้ายกันที่ ARR Gold Trading มองว่าราคาทองคำได้สร้างจุดสูงสุดใหม่อีกระลอกนะครับแม้ว่าจะยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวแต่ระหว่างวันอาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นนะครับแต่ว่าเมื่อขายไปแล้วก็ยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนได้อีกนะครับนักลงทุนพิจารณาแบ่งเงินเข้าซื้อบางส่วนตามแนวรับ 3,545 3,530 แล้วก็ 3,520 ดอลลาร์ตัดขาดทุนห่างหลุด 3,520 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ 10 ดอลลาร์จากจุดซื้อหรือว่าขึ้นทดสอบแนวต้าน 3,565 3,570 แล้วก็ 3,580 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในคลิปแรกของวันนี้นะครับช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับนักวิเคราะห์ของทางออสซินะครับมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะไปไงต่อในช่วงสุดท้ายยังมีการประกาศตัวเลขสำคัญก็คือตัวเลข Nonfarm นะครับต้องมาดูว่าพรุ่งนี้จะออกมาเป็นยังไงและจะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไรเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานในช่วงเมื่อวานนี้กับวันนี้ก็แลดูไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับต้องมาดูว่าพรุ่งนี้ Nonfarm จะเป็นอย่างไรนะครับช่วงนี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ